กลุ่มไตรลักษณ์ อนิจจตา ภาวะแห่งความไม่เที่ยง ในที่นี้หมายถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นเพียงของปรุงทั้งสิ้น และความไม่เที่ยง อยู่ตรงที่สิ่งทั้งหลายนั้น มันมีอยู่ เป็นอยู่ของมันอย่างนั้น แล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือมีเกิดมีดับ แล้วก็เกิดใหม่ เช่น ร่างกาย หากดูให้ละเอียด ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ล้วนเป็นของปรุงไม่เที่ยงทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น คน ประกอบขึ้นจากสองส่วนคือรูปธาตุและนามธาตุ รูปที่เห็นก็มาจากธาตุดินน้ำลมไฟ ส่วนนามก็ประกอบขึ้นมาจากอากาศธาตุและวิญญาณธาตุ สรุปได้ว่าคนแบ่งออกเป็น6ธาตุ แต่ละธาตุก็ยังประกอบด้วยหลายอย่าง เช่น ธาตุดินเป็นส่วนประกอบของ ขน ผม เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น แต่ละส่วนของผมก็ยังแยกย่อยออกไปอีก คือมีการปรุงกันขึ้นมาเป็นผม ส่วนอื่นๆก็เช่นกัน จึงเรียกว่าเป็นของปรุงทั้งสิ้น โดยของปรุงเหล่านี้ล้วนเป็นของไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ถ้านำความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงนี้มาพิจารณา ก็จะเห็นธรรมะที่ว่า สังขารทั้งหลายล้วนเป็นของไม่เที่ยงทั้งสิ้น แม้แต่กรรมหรือการกระทำก็มีกำเนิดมาจากการปรุง คือมันเริ่มต้นมาจากความคิด ต้นเหตุของความคิดคือการที่มีผัสสะเข้ามากระทบ จิตที่เป็นตัวรู้จะทำงานทำให้เกิดวิญญาณความรู้สึก ดังนั้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ล้วนมีหลายส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ผลของการกระทำก็จะมีทั้งฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาป แต่ทั้งสองส่วนก็ล้วนเป็นของที่ถูกปรุงขึ้นมาทั้งสิ้น เมื่อมันถูกปรุง มันจึงไม่เที่ยง ถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้ ก็จะเห็นว่า ชีวิตเราล้วนอยู่กับสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาแล้วทั้งสิ้น แสดงว่าเราอยู่กับความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอน อยู่กับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยไม่มีข้อสงสัย หากหลงไปกับสิ่งปรุงแต่งเหล่านี้ ก็มีสองทางเท่านั้นคือ ไม่หัวเราะชอบใจ ก็ร้องไห้เพราะเสียใจ ก็เหนื่อยทั้งสองทาง แต่ถ้ารู้เท่าทันก็คือ ถือว่าเป็นอิสระ เรียกว่าเป็นผู้มีความสงบระงับ ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งที่ถูกปรุงนั้น ที่กล่าวว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่แวดล้อมเราอยู่นั้น ถ้าเรารู้ไม่เท่าทัน มันก็ปรุงเรา ในที่นี้ คือมันบังคับให้จิตใจเรามีความคิดอย่างนั้นอย่างนี้ ไหลเลื่อนไป จนมีการกระทำทางกายบ้าง วาจาบ้าง หรือทางจิตใจบ้าง เรียกว่าได้รับผลกระทบของการกระทำนั้น เช่น เมื่อถูกปรุงให้คิด ผลก็คือทำให้เราหัวเราะหรือร้องไห้ หรือชอบใจไม่ชอบใจ ก็จะวนเวียนไปไม่มีที่สิ้นสุด ตัวเราจึงไม่มีความเป็นอิสระ ถูกบังคับให้เป็นไปในสิ่งที่ถูกปรุง คือใส่โน่นใส่นี่ลงไป แล้วก็เขย่าหรือปรุงให้เข้ากันไม่หยุด ทำให้มีผลกับการใช้ชีวิต เพราะเป็นไปตามสิ่งที่ถูกปรุงนั้น เราจึงควรศึกษาหาวิธีทำให้สงบระงับจากการปรุงเหล่านั้น โดยการพิจารณาว่า มันเป็นของปรุง เป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นี่จึงเป็นความหมายว่า สังขารหรือการปรุงแต่งทั้งหลายนั้นเป็นของไม่เที่ยงทั้งสิ้น สังขารทั้งหลายเป็นของธรรมดา เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปธาตุหรือนามธาตุ เมื่อถูกปรุงให้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทั้งสิ้น